นลินไม่ใช่เพียงหญิงสาวผู้โชคดีที่เกิดมาบนกองเงินกองทองของอาณาจักรธนา แต่เธอคือทายาทเพียงคนเดียวที่มีหัวใจผูกพันกับผืนดินและสายน้ำอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่พ่อของเธอมองป่าไม้เป็นเพียงตัวเลขในสมุดบัญชีที่ต้องตักตวง นลินกลับมองเห็นชีวิตที่ซ่อนอยู่ในทุกใบไม้และหยดน้ำค้างยามเช้าเสมอ เช้าวันนั้นในห้องอาหารที่แสนโอ่อ่า เสียงถกเถียงดังลั่นจนสาวใช้ต่างพากันตัวสั่น พ่อจะระเบิดป่าผืนนั้นทิ้งไม่ได้นะคะ มันคือลมหายใจของธรรมชาติที่เหลืออยู่ นลินตะโกนก้อง ท่านธนากระแทกแก้วกาแฟลงบนโต๊ะไม้ราคาแพง จนน้ำสีดำกระเด็นเปื้อนผ้าปูสีขาว เงินทองต่างหากคือลมหายใจที่แท้จริง ป่าไม้พวกนั้นมันกินไม่ได้หรอกนลิน ด้วยความเสียใจและอัดอั้น นลินตัดสินใจคว้าตะกร้าคู่ใจวิ่งหนีออกจากบ้าน เธอต้องการมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก สถานที่เดียวที่เธอรู้สึกเป็นบ้านที่ปลอดภัยที่สุด เธอตั้งใจจะไปเก็บกู้เมล็ดพันธุ์หายาก และดอกไม้ป่าที่กำลังจะถูกเครื่องจักรทำลาย เพื่อนำมาอนุรักษ์ไว้ในสวนลับของเธอ ก่อนที่ทุกอย่างจะเหลือเพียงเถ้าถ่านโคลนตม
ท่ามกลางความเงียบสงัดของเขตก่อสร้างโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ริมแม่น้ำโขง แสงจันทร์สลัวสะท้อนบนผิวน้ำที่นิ่งสนิทจนดูน่าเกรงขาม จู่ๆ ฟองอากาศขนาดมหึมาก็ผุดขึ้นมาใจกลางลำน้ำพร้อมกับกลิ่นคาวดินที่คลักคลุ้งไปทั่วบริเวณกว้าง วาริศก้าวขึ้นจากน้ำ ร่างกายของเขาดูเหมือนจะแห้งสนิทในพริบตา เขาสวมชุดสูทสีเข้มที่ตัดกับผิวขาวซีด และดวงตาสีน้ำเงินลึก ที่ดูราวกับก้นบึ้งของมหาสมุทร เขามองไปยังตึกสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา เช้าวันต่อมาในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยความหรูหราของท่านธนา วาริศปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับไอเย็นที่แผ่ซ่าน จนคนในห้องต้องกระชับเสื้อคลุม เขาไม่ได้มาเพื่อเสนอขายงาน แต่เขามาเพื่อทวงสัญญาโบราณ ที่บรรพบุรุษของท่านธนาเคยให้ไว้กับเจ้าแห่งน้ำ ทว่าท่านธนากลับมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาหยามเหยียด เขาพ่นควันสีเทาหม่นใส่หน้าวาริศพลางหัวเราะเสียงดัง สัญญาอะไรนั่นมันตายไปแล้ว พร้อมกับคนรุ่นปู่แล้วหนุ่มน้อย ยุคนี้มีแต่โฉนดที่ดินเท่านั้นที่เป็นของจริง วาริศไม่ได้โต้ตอบ เขาเพียงแต่ยิ้มบางๆที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ชวนให้สันหลังวาบ ก่อนจะเดินหายไปในอากาศธาตุทิ้งไว้เพียงรอยเปียกชื้นเล็กๆ บนพรมราคาแพง
วาริสที่เพิ่งเดินออกมาจากออฟฟิศของท่านธนาด้วยความผิดหวัง เขาสัมผัสได้ถึงกระแสจิตที่บริสุทธิ์ เป็นคลื่นความถี่ที่สั่นไหวไปพร้อมกับพื้นป่า เขาประหลาดใจนัก ที่ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความโลภหนาแน่นเช่นนี้ กลับมีดวงจิตหนึ่งที่สว่างไสวัย และเต็มไปด้วยความเมตตาต่อโลกอย่างน่าอัศจรรย์ วาริสตัดสินใจใช้อิทธิฤทธิ์แทรกซึมผ่านม่านหมอกตามกลิ่นดอกบัวจางๆนั้นไป เขาอยากรู้ว่ามนุษย์สาวคนนี้คือใคร และเธอจะช่วยเปลี่ยนชะตากรรมของเมืองนี้ได้หรือไม่ เขาแฝงกายอยู่ในเงาไม้ เฝ้าดูนลินที่กำลังก้มลงคุยกับต้นไม้ด้วยน้ำตาคลอเบ้า และนั่นคือวินาทีแรกที่เจ้าชายแห่งบาดาลรู้สึกอยากปกป้องมนุษย์ขึ้นมาเป็นครั้งแรก
ลึกเข้าไปในป่าที่ยังไม่ถูกทำลายลง แสงแดดยามเช้าทอแสงรำไร ผ่านม่านหมอกสีขาวนวลตา นลินกำลังนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นดินที่ชุ่มชื้น เธอใช้ปลายนิ้วเรียวประคอง ดอกบัวป่าที่เพิ่งบานรับอรุณอย่างทนุถนอม ลมพัดมาเบาๆ หอบเอาไอเย็นประหลาดมาปะทะแผ่นหลัง เมื่อเธอหันไปก็พบกับชายหนุ่มในตาสีน้ำทะเลยืนอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ วาริสไม่ได้ดูน่ากลัว เหมือนตอนที่อยู่กับพ่อของเธอ เขาดูอ่อนโยนและนิ่งสงบ เหมือนผืนน้ำยามไร้ลม ทั้งคู่เริ่มบทสนทนาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นลินเล่าถึงความฝันที่อยากให้ป่าแห่งนี้คงอยู่ตลอดไป ในขณะที่วาริสเล่าถึงเมืองที่อยู่ใต้โลก เมืองที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยสายน้ำ นลินรู้สึกแปลกใจยิ่งนัก ที่ชายแปลกหน้าคนนี้เข้าใจความรู้สึกของเธอมากกว่าคนในครอบครัวเสียอีก ในใจของเธอเริ่มเกิดความรู้สึกประหลาด มันไม่ใช่แค่ความไว้ใจ แต่มันเหมือนความผูกพันที่เคยเกิดขึ้นมานานแสนนาน
อัคระคือชายหนุ่มที่ดูสมบูรณ์แบบในสายตาของสังคมชั้นสูงเสมอมา เขาเป็นบุตรชายของอดีตหุ้นส่วนของท่านธนาที่ล่วงลับไปแล้ว จึงมีความผูกพันกันฉันอาหลาน สำหรับท่านธนา อัคระเปรียบเสมือนมือขวาที่ไว้ใจ เขาคือผู้ที่คอยจัดการงานสกปรก และเรื่องอื้อฉาวหลังม่านธุรกิจ เพื่อแลกกับผลกำไรมหาศาล ทั้งคู่กำลังร่วมมือกันในโปรเจกต์เทวาลัยกลางน้ำ ซึ่งต้องทำการระเบิดถ้ำหินปูนโบราณ และถมฝืนป่าต้นน้ำทั้งหมด เพื่อสร้างบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุด ในสายตาของท่านธนา อัคระคือว่าที่ลูกเขยที่เหมาะสม ท่านวางแผนจะให้นลินแต่งงานกับเขา เพื่อรวมอำนาจและมรดกทั้งหมดให้กลายเป็นหนึ่งเดียวในอนาคต นลินพบกับอัคระครั้งแรกในงานเลี้ยงวันเกิดของเธอเมื่อหลายปีก่อน ในค่ำคืนที่แสนสดใส เธอแอบเห็นเขาแอบรังแกนกพิราบที่บาดเจ็บในมุมมืดของสวนหลังบ้าน ขณะที่ต่อหน้าพ่อของเธอ เขากลับแสร้งทำเป็นชายหนุ่มผู้โอบอ้อมอารี สายตาที่จ้องมองมายังเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ แต่กลับมีความกระหายในชัยชนะซ่อนอยู่ อัคระมองนลินเป็นเพียงรางวัลชิ้นสำคัญที่เขาต้องพิชิตมาให้ได้ เขาแซงเดินตามแผนการของท่านธนา ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจเธอ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตผู้อื่นก็ตาม แผนการล่ากวางทองก็เป็นส่วนหนึ่งของการประจบเอาใจท่านธนา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าใคร และพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นเจ้าของอาณาจักรแทนที่ท่านธนาในวันหน้า
ในคลับหรูที่ซ่อนตัวอยู่ ภายใต้ตึกระฟ้า แสงไฟสลัวสีเหลืองทองและกลิ่นเหล้าชั้นดี อบอวลไปทั่วห้อง อัคระขยับตัวอย่างมั่นใจ แววตาของเขาเต็มไปด้วยแผนการร้าย เขาโน้มตัวลงกระซิบข้างหูท่านธนา เรื่องกวางทองรัตติกาล สัตว์วิเศษที่มีขนเป็นประกายทองคำ ซึ่งจะออกมาดื่มน้ำในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงที่สุด อัคระอ้างว่าถ้าได้หัวใจของมันมาทำพิธี ท่านธนาจะมีอายุยืนยาวและมีอำนาจล้นฟ้า ท่านธนาที่กำลังลุ่มหลงในอำนาจ พยักหน้าเห็นดีเห็นงามไปกับคำลวง โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือกับดักที่วาริศวางไว้เพื่อทดสอบมนุษย์ อัคระแอบสั่งเตรียมทีมพรานป่าและอาวุธร้ายแรง เขาไม่ได้ต้องการแค่กวาง แต่เขาต้องการกำจัดทุกอย่างที่ขวางทางเดินสู่ความรวยของเขาลงเสีย แม้แต่นลินที่เขาแซงทำเป็นรัก เขาก็พร้อมจะใช้เธอเป็นเครื่องมือในเกมครั้งนี้ อย่างไร้ซึ่งความปราณีใดๆ
คืนวันเพ็ญดวงจันทร์ดวงโตสีเหลืองนวล อาบไล่ป่าทั้งป่าให้กลายเป็นสีเงิน วาริสจำแลงกายเป็นกวางทอง ที่สง่างามเกินกว่าสิ่งมีชีวิตใดบนโลก ขนของเขาเปล่งประกายล้อแสงจันทร์ ขณะที่เขากำลังก้มลงดื่มน้ำในลำธาร ทันใดนั้น ความเงียบของป่าก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงปืนที่ดังสนั่น กระสุนอาคมพุ่งทะลุเข้าที่กลางลำตัวของกวางทอง ร่างนั้นล้มลงช้าๆ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจของอัคระและพวกพราน นลินที่แอบตามมาเพราะลางสังหรณ์ร้าย วิ่งโผล่เข้าไปกอดร่างกวางที่กำลังหายใจรวยริน เลือดสีแดงสดไหลซึมลงสู่พื้นดินที่เธอรักอย่างน่าสลดใจ นลินร้องปานจะขาดใจ เธอเห็นดวงตาสีน้ำเงินของกวางตัวนั้นมองเธอเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความอาลัย อัคระเดินเข้ามาใกล้ และใช้เท้าเขี่ยร่างกวางอย่างหยามเหยียด ดูสิของล้ำค่าแบบนี้มันต้องอยู่ในมือคนอย่างฉัน
นลินเงยหน้าขึ้นมองอัคระด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น เธอรู้ซึ้งแล้วว่า มนุษย์บางคนก็ใจร้าย ยิ่งกว่าอสูรตัวใดในนิทาน
พริบตาที่กวางทองสิ้นใจ ท้องฟ้าที่เคยสดใส ก็ถูกปกคลุมด้วยเมฆสีดำทะมึน สายฟ้าฟาดลงมาใจกลางลำน้ำจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ใต้บาดาลอันลึกซึ้ง จอมสมุทรสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณของลูกชายที่แตกสลาย ท่านคำรามด้วยความโกรธแค้น จนน้ำในมหาสมุทรปั่นป่วนกลายเป็นคลื่นยักษ์ สัตว์ป่าพากันวิ่งหนีตายอลหม่าน เสียงนกแสกขานรับกันเป็นทอดๆ เป็นลางบอกเหตุร้ายแรง ท่านจอมสมุทรสั่งให้เหล่าพญานาค เตรียมเคลื่อนกายล้างเมืองนพบุรีลงเสีย เมืองที่เต็มไปด้วยคนใจบาป ในเมื่อพวกมันกินเนื้อลูกข้า พวกมันก็ต้องชดใช้ด้วยวิญญาณ ทั่วทั้งเมืองเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากใต้พื้นดินที่สั่นไหว น้ำในบ่อเริ่มกลายเป็นสีแดงขุ่น และมีกลิ่นคาวเลือด คละคลุ้งไปทั่วทุกหนแห่ง อย่างสยดสยองยิ่งนัก
นลินที่โศกเศร้าจนหลับไป กลางดงดอกไม้ในฝันของเธอ วาริสปรากฏตัวขึ้นในร่างที่พร่าเลือน รอบตัวเขามีประกายน้ำระยิบระยับ เขาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ ไอเย็นจากมือของเขาทำให้นลินรู้สึกสงบอย่างประหลาด นลิน เวลาของเมืองนี้หมดลงแล้ว คุณต้องหนีไปทางทิศเหนือ ไปที่ดอยสูงที่สุด อย่าหันหลังกลับมามองเด็ดขาด นลินพยายามจะคว้ามือเขาไว้ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า วาริสย้ำเตือนเรื่องงานเลี้ยงที่พ่อของเธอจัดขึ้น ใครที่กินเนื้อข้าแผ่นดินจะสูบเขาลงไปหนีไปนะนลิน เพื่อรักษาความดีที่เหลืออยู่ นลินสะดุ้งตื่นขึ้นมา แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เธอรู้ดีว่าคำเตือนนี้คือความจริง และเธอก็รู้ดีว่า เธอไม่สามารถช่วยใครได้เลย นอกจากชีวิตของตัวเธอเองเท่านั้น
ที่คฤหาสน์ของท่านธนา ไฟระยิบระยับและเสียงดนตรีคลาสสิก ขัดกับบรรยากาศที่อึมครึมนอกบ้าน แขกเรือมหาเศรษฐี พากันชื่นชมเมนูพิเศษที่อัครภูมิใจนำเสนอ เนื้อกวางทองที่ส่งกลิ่นหอมแปลกประหลาด ถูกแจกจ่ายไปทั่วโต๊ะอาหาร ท่านธนาหัวเราะร่า พลางตักเนื้อเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่สังเกตเห็นรอยร้าวบนเพดานเลย ทันใดนั้น เสียงคลืนคลืนดังมาจากใต้ดิน แรงสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้น จนแจกันราคาแพงหล่นแตกกระจาย แขกเรือเริ่มหวีดร้อง เมื่อน้ำสีโคลนเริ่มพุ่งขึ้นมาตามรอยแตกพื้น
นลินยืนอยู่ที่ระเบียง มองดูความพินาศที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอพยายามดึงมือพ่อให้หนี แต่ท่านธนากลับยังคงห่วงกล่องนิรภัย ที่เต็มไปด้วยทองคำและทรัพย์สิน แผ่นดินเริ่มทรุดตัวลง กลายเป็นโพรงขนาดยักษ์ กลืนกินความหรูหราทั้งหมดลงไป ในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น
อัคระพยายามพานลินหนีขึ้นรถ ด้วยความตื่นตระหนกยิ่งนัก แต่เมื่อรถติดหล่มและดินเริ่มยุบตัว อัคระก็เริ่มเผยตัวตนที่แท้จริง เขาผลักนลินออกจากรถจนเกือบตกเหว เพียงเพื่อจะให้ตัวเองหลุดออกจากพื้นที่อันตราย ขอโทษนะนลิน แต่ฉันต้องรอดก่อน อัคระตะโกนก้องขณะพยายามปีนขึ้นที่สูง ทว่าตรงหน้าของเขากลับมีชายหนุ่มในชุดขาวบริสุทธิ์ยืนขวางอยู่ วาริสในร่างเทพนาคราชดูน่าเกรงขาม แววตาของเขาเป็นสีแดงเพลิง อัคระสั่นไปทั้งตัว พยายามอ้อนวอนขอชีวิตด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่วาริสไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย เขาเพียงแต่มองอัคระด้วยความเวทนา ก่อนที่แผ่นดินใต้เท้าอัคระจะแยกออกเป็นทางยาว และสูบเขาจมหายลงไปในโคลนดูดที่มืดมิด เสียงกรีดร้องถูกความมืดกลืนกินไปจนหมดสิ้น
เมืองนพบุรีที่เคยรุ่งเรือง กลับกลายเป็นทะเลโคลนขนาดมหึมา ตึกรามบ้านช่องจมดิ่งลงสู่บาดาล เหลือเพียงเสียงน้ำที่ไหลบ่าเข้ามาทับถม นลินยืนอยู่บนยอดเขาสูง มองดูบ้านของเธอหายไปต่อหน้าต่อตา ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของเธอที่ดังแข่งกับเสียงลมหนาว เธอเห็นพญานาคสีนิลขนาดยักษ์เลื้อยผ่านผิวน้ำที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ก่อนจะกลายร่างเป็นชายหนุ่มที่เธอรู้จักดี วาริสเดินเข้ามาหาเธอ ความโกรธแค้นในดวงตาหายไป เหลือเพียงความเศร้าสร้อยและอาลัย มันจบแล้วนลิน นี่เลือดถูกชำระแล้ว นลินถามด้วยเสียงสั่นเครือว่า เธอจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ในโลกที่ไม่มีใครเหลือเลยสักคนเดียว วาริสตอบเพียงว่า คุณคือเมล็ดพันธุ์สุดท้ายนริน จงมีชีวิตอยู่เพื่อบอกเล่าความจริง ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้สืบไป
รุ่งอรุณใหม่มาถึง แสงแดดส่องกระทบบึงน้ำขนาดใหญ่ ที่กว้างสุดลูกหูลูกตา บึงน้ำนั้นสงบนิ่ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภายใต้ผิวน้ำที่เยือกเย็นนั้น นลินเริ่มสร้างชีวิตใหม่บนยอดเขา เธอปลูกต้นไม้และดอกบัวป่าที่วาริศชอบ ทุกๆเย็น เธอจะมานั่งที่ริมน้ำและมักจะเห็นเงาของชายหนุ่มในตาสีน้ำเงิน สะท้อนอยู่ในน้ำเสมอ ความรักของพวกเขาไม่ได้จบลงที่การได้อยู่ร่วมกันในฐานะมนุษย์ แต่จบลงที่การเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน